ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ คนิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยค่ะ ค่ะเรื่องราวการดำเนินชีวิตของผู้คนมากมายนะคะ ซึ่งเราได้ เลือกสรรมาแล้วนะคะว่า เรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้น จะเป็นทั้งความสนุกสนานและก็ข้อคิดดีๆสำหรับ น้องๆเยาวชนที่น่ารักของเราค่ะ นิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่น ค่ะคงจะถูกใจน้องๆนะคะ ค่ะวัยรุ่นนะคะเป็นกลุ่มทีเดียว เขาได้นำเสนอเรื่องราว ชีวิตของพวกเขา และน้องๆจะได้รับทราบนะคะว่า แรงแห่งบุญ ที่กลุ่มวัยรุ่น พวกนี้ได้ทำไปนั้น ได้ตอบสนอง กลับมาหาพวกเขา อย่างไม่น่าเชื่อทีเดียว กลับไปฟังเรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มนี้ดูนะคะ สมพงษ์ เป็นเพื่อนคนหนึ่งของผมเอง ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่ผมรัก แล้วก็สนิทมากที่สุดในหมู่เพื่อนๆ ที่ผมกำลังคบหาอยู่ในเวลานี้ แม้ว่าสมพงษ์ จะมีอะไรหลายอย่าง ที่แตกต่างไปจากผม เช่นมันผิวขาว แต่ทว่าผมผิวดำ เจ้าสมพงษ์จะมีฐานะร่ำรวย ส่วนบ้านของผมจน เจ้าสมพงษ์เป็นคนเรียนเก่งสอบได้ที่หนึ่ง แต่ทว่า ผมจะเรียนกลางๆ แล้วก็สอบเกือบตกเป็นต้น จะมีอยู่เพียงอย่างเดียวที่ผมพอจะข่มมันได้บ้าง ก็คือ เจ้าสมพงษ์มันเล่นฟุตบอลไม่ได้เรื่อง แต่ผมจะเล่นเก่งกว่ามัน และนั่นก็ไม่ได้ทำให้ความสนิทของผมกับเจ้าสมพงษ์ห่างกันไปได้ แต่กลับไปไหนมาไหนกันตลอด จนเพื่อนๆหลายคน ได้พากันตั้งฉายาให้คู่ของผมว่า คู่รักยม ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าผมชอบในตัวเจ้าสมพงษ์มันมากกว่าเพื่อนคนอื่นได้อย่างไร แต่ผมก็ชอบที่จะไปไหนมาไหนกับมันเสมอ บ้านของเจ้าสมพงษ์กับบ้านผม ก็อยู่ไม่ไกลกันนัก ผมมักจะมาเดินเล่นแล้วก็นั่งเล่นที่บ้านของมันอยู่บ่อยๆพ่อของเจ้าสมพงษ์เป็นนายทหารเรือ ส่วนแม่ของมันเป็นคุณนายปล่อยเงินกู้ พ่อของมันน่ะ แม้จะเป็นนายทหารเรือ แต่ก็กลับใจดียิ้มเก่งหัวเราะง่าย แต่แม่ของมันค่อนข้างจะดุ แล้วก็ไว้ตัวบ้างแบบเมียนายทหารทั่วไป แต่ถ้าว่าความจริงแกก็เป็นคนใจดีอยู่เหมือนกัน เจ้าสมพงษ์ มีน้องชายแล้วก็น้องสาวอีกอย่างละคน น้องชายเจ้าสมพงษ์มีชื่อว่าเจ้าดำ เล่นฟุตบอลพอใช้ได้ จึงติดกลุ่มกับพวกผมด้วย ส่วนน้องสาวคนเล็กของเจ้าสมพงษ์มีชื่อว่าอัชลา ผมชอบล้อเลียนน้องสาวของเจ้าสมพงษ์ อัชราที่แปลว่าม้าแก่ พูดทีไรน้องสาวของเจ้าสมพงษ์ก็จะงอนไปพักหนึ่ง ช่วงแรกนั้นพวกเพื่อนๆที่เห็นผมไปบ้านเจ้าสมพงษ์บ่อยๆ พวกมันก็มักจะแซวกันว่า ผมจะไปจีบน้องสาวเจ้าสมพงษ์ ว่างั้นไป จนนานๆเข้าก็เลิกพูดกันไปเอง เพราะว่าผมไม่เคยมีความคิดแบบนั้นกับน้องสาวเพื่อนเลยสักครั้งหรือว่าสักนิด คงจะเป็นเพราะ อัชราเป็นคนสวยหน้าตาดีผิวขาว คือเจ้าสมพงษ์กับน้องสาวผิวไปทางแม่ ส่วนผิวดำจะมาทางพ่อที่เป็นนายทหารเรือตากแดดตากลม ก็เลยผิวออกดำแดง เวลาที่พวกผมรวมกลุ่มกันไปเล่นฟุตบอล สมพงษ์ก็จะติดตามไปด้วยเสมอ แม้ว่ามันจะเล่นไม่ค่อยเก่ง ก็ได้ออกกำลังกาย สิ่งที่เหมือนกันระหว่างตัวผมกับสมพงษ์ ก็เห็นจะมีอยู่อย่างเดียวก็คือ ผมกับเจ้าสมพงษ์ ต่างก็ไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ นอกนั้นดูจะตรงกันข้าม เช่นมันชอบปล่อยนกปล่อยปลา ส่วนตัวผม ชอบเลี้ยงปลากัดเลี้ยงนกพิราบแข่ง ผมเคยเอาปลากัดให้มันมาเลี้ยงที่บ้านสองตัว คัดเอาตัวเก่งๆให้มันเลย พอผ่านไปสองสามวันผมไปหามันที่บ้าน แล้วก็ไปถามหาปลากัด มันก็หัวเราะแหะๆ แล้วก็เข้ามาโอบไหล่ผมแล้วก็พูดเบาๆว่า ข้าน่ะปล่อยปลากัดลงน้ำไปแล้ว อ้าวทำไมเองทำอย่างนี้วะ ตัวผมนั้นก็ได้แต่เคืองๆมันเท่านั้น ไม่รู้จะด่ามันไปทำไม เพราะผมน่ะ เป็นคนยัดใส่มือมันมาเองแท้ๆ ความจริงมันบอกให้ผมเลิกเลี้ยง ผมก็เลยแต่นั่งส่ายหัว โดยมีอัชราน้องสาวของมันนั่งขำสมน้ำหน้าผม ส่วนเจ้าสมพงษ์ก็พูดอย่างน่าเห็นใจว่า เอาน่า ปล่อยมันน่ะดีแล้ว ปลากัดน่ะอยู่ในขวดแคบๆสงสารมันน่า ผมกลับมานั่งคิด ก็คงจะเป็นจริงอย่างที่มันพูด เมื่อเจอไม้นี้ของเจ้าสมพงษ์ ผมก็ต้องมีอันใจอ่อนโกรธมันไม่ลงทุกที แต่หากจะว่าไปจริงๆแล้ว การที่ผมได้มีโอกาสคบกับเจ้าสมพงษ์ ก็จะมีผลดีทางด้านที่มันชอบผลักดันให้ผมทำบุญทำทาน โดยที่มันชอบพูดกรอกหูผมเสมอว่า การทำบุญนั้น ก็เป็นสิ่งดีจะได้ขึ้นสวรรค์ ผมก็ได้แต่พยักหน้ารับฟังไปอย่างนั้นเอง แต่อานิสงส์ที่มันทำบุญก็ส่งผลให้เห็นบ้าง เช่นเจ้าสมพงษ์จะเป็นคนหัวไว เรียนเก่ง ทางคำนวณแล้วก็งานช่างมันเก่งมาก ตอนนั้น เจ้าสมพงษ์เรียนอยู่โรงเรียนอินทราชัย สมัยนั้นยังไม่ได้ยกระดับขึ้นเป็นวิทยาลัย เจ้าสมพงษ์นั้นมันได้เล่าว่า ขึ้นรถเมล์ไม่ทันดู ดันขึ้นไปบนรถคันที่คู่อรินั่งกันอยู่เต็มรถ จะลงก็ลงไม่ทัน ก็เลยแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปซะอย่างนั้น แต่ก็น่าแปลก ที่พวกนั้นคู่อริ มันกลับไม่สนใจเจ้าสมพงษ์เลยสักนิด คู่อริเหล่านั้น ทำราวกับมองไม่เห็นเจ้าสมพงษ์ซะอย่างนั้นไป ทั้งๆที่หุ่นเจ้าสมพงษ์ก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆหรือว่านี่ อาจจะเป็นผลพวงจากการทำบุญของมันก็สุดจะเดาได้ เรื่องไปทำบุญก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมจำได้แม่นยำ ในวันนั้น สมพงษ์มันมาชวนผมไปเที่ยววัดพระแก้ว เพื่อที่จะดูภาพจิตรกรรมฝาผนังจดรายงานส่งอาจารย์ ก็เลย มาชวนผมไปเป็นเพื่อน ผมก็ไปกับมันโดยวันนั้นผมจำได้ ว่ามีเจ้าแอลตามมาด้วย มาถึงที่วัดพระแก้วก็ราวๆแปดโมงเช้า โดยพวกเรานั่งรถเมล์สายสิบสองห้วยขวาง มาสุดสายที่ปากคลองตลาด แล้วก็เดินเล่นกันมา จนถึงริมกำแพงวัดพระแก้ว ที่ฝั่งตรงข้ามเป็นกระทรวงกลาโหมมีปืนใหญ่โบราณตั้งเรียงรายเป็นสัญลักษณ์ ช่วงนั้นยังเช้าอยู่ จึงได้มีพ่อค้าแม่ค้า นำพวงมาลัยและก็นกในกรงมาวางไว้ เพื่อให้ผู้มีจิตเมตตาซื้อปล่อยกัน พอเจ้าชาตรีเห็น มันก็ปราดเข้ามาหยิบสามกรง ในกรงจะมีนกอยู่กรงละสองตัวเป็นนกกระจาบ เจ้าสมพงษ์กับเจ้าแอล อธิษฐาน แล้วก็เปิดกรงปล่อยนกพวกนั้นไป พอมาถึงผม ผมก็หันหน้ากรงไปทางวัดพระแก้ว เพราะกลัวว่าหากหันออกถนน อาจจะบินออกไปถูกรถที่วิ่งอยู่บนถนนชนตายเอาก็ได้ แต่ทว่าพอผมเปิดประตูกรงเจ้านกกระจาบทั้งสอง ก็บินออกไปจากกรงอย่างรวดเร็ว ตัวหนึ่งได้บินข้ามกำแพงเข้าไปในวัด ส่วนอีกตัวหนึ่ง ดันหลับหูหลับตาบินเต็มที่ บินตรงดิ่งเข้าไปหากำแพง แล้วเจ้านกตัวนั้น ก็พุ่งชนกำแพงเต็มแรง กระเด็นแล้วก็ตกลงพื้นน็อกคาที่ แม้ว่าผมจะวิ่งไปหยิบมาพยายาม ที่จะนวดตัวมัน แต่ทว่าก็ไร้ผล นกตัวนั้นมันตายสนิท เจ้าแอล ได้แหกปากหัวเราะขำผมจนหน้าดำหน้าแดง ส่วนเจ้าสมพงษ์ก็อดขำไม่ได้เช่นกันแต่ก็ยังเดินเข้ามาปลอบใจผมว่า เอาเถอะว่าต้อย มันถึงคราวตายเองแหละเองอย่าไปคิดมากเลย ครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกนะ แต่ก็ถูกเพื่อนที่ทราบว่าปล่อยนกแบบวีรกรรมวีระเวรของผมแล้ว พวกมันก็นำมาล้อกันอยู่อีกนาน แม้มาถึงปัจจุบันผมก็ยังจำเหตุการณ์นั้นได้เสมอ เห็นกรงนกทีไรนึกถึงเรื่องนี้ทุกทีไป แต่ก็อย่างว่า คำโบราณที่ว่าเอาไว้ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ผมเชื่อเช่นนั้น แล้วก็เชื่อว่าการที่ผมหรือแม้แต่เพื่อนๆในกลุ่มคบกับคนที่ชอบทำแต่กรรมดีอย่างเจ้าสมพงษ์ ก็จะมีผลให้พวกเรา คาดไม่ถึงที่เราทุกคนนั้น จะไม่มีวันลืมเลย ก็คือเรื่องนี้ เรื่องที่ผมจะไม่มีวันลืมเลย น้องๆอยากทราบไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไร พักสักครู่นะคะเดี๋ยวฟังต่อค่ะ
ทำดีจงทำดีจง ทำดีจงทำดี
สะสมกันวันละเล็กวันละน้อย อย่าท้อถอยทำสิ่งดีกันต่อไป เมื่อถึงวัยจะเติบโตไปไกล เราตั้งใจทำกันไปไม่มีวันลืม
เด็กทุกคนมีสิ่งดีในจิตใจ เด็กทุกวัยจะปลอดภัยไกลจากพานหากทุกการเราประคองกรองให้ดีเราจะมีคนดีๆเพื่อให้สังคม
สะสมกันวันละเล็กวันละน้อย อย่าท้อถอยทำสิ่งดีกันต่อไป เมื่อถึงวัยจะเติบโตไปไกล เราตั้งใจทำกันไปไม่มีวันลืม
เด็กทุกคนมีสิ่งดีในจิตใจเด็กทุกวัยจะปลอดภัยไกลจากพานหากทุกการเราประคองกรองให้ดีเราจะมีคนดีๆเพื่อให้สังคม
เมืองไทยจะยืนยง จะมั่นคง เพราะเด็กดี จงช่วยกันวันนี้ ทุกชีวีจะสุขสมบูรณ์
ค่ะฟังต่อนะคะ ค่ะน้องๆคะ เรื่องที่เจ้าต้อยไม่สามารถที่จะลืมเลือนมันไปได้เลย ก็คือเรื่องราวเป็นเช่นนี้ค่ะ ในสมัยตอนที่พวกผมยังเป็นวัยรุ่น ตอนนั้น ในหมู่วัยรุ่น ในสมัยนั้นยังไม่มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆให้เที่ยว แล้วก็ไม่ค่อยมีร้านคอมพิวเตอร์ให้เล่น พวกผมก็เลยหันมานิยมเรื่องการท่องเที่ยวแทน ในช่วงนั้น การจัดรถนำเที่ยว กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก มีการพิมพ์บัตรนำเที่ยวขายกันในกลุ่ม แถมพิมพ์เป็นบทกลอน ว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้างเป็นการจูงใจ โดยจะมีการเช่าเหมารถบัสกันไป เป็นที่สนุกสนาน โดยมากก็เป็นช่วงที่ปิดภาคเรียนกันเป็นส่วนใหญ่ และในครั้งนี้ก็เช่นกัน เจ้าดำ น้องชายของเจ้าสมพงษ์ ออกแรงมาชวนพวกเรา เพราะว่ามีเพื่อนที่โรงเรียนของมันจัดไปเที่ยวเขาใหญ่ แล้วก็แวะอีกหลายที่ ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ พวกเราก็ตกลงไปกันหลายคน ผมเองก็ลงทุนเก็บเงินไปกับเขาบ้าง โดยรถ จะออกจากจุดรอที่บริเวณด้านโรงพยาบาลเด็ก ใกล้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ รถจะออกเวลาหนึ่งทุ่มตรง แต่จะรอคนมาช้าอีกครึ่งชั่วโมงเป็นทุ่มครึ่ง พวกนั้นนัดรวมตัวกันที่บ้านเจ้าหมึก เพราะว่าเป็นใจกลางบ้านเพื่อนหลายคน ผมไปถึงบ้านเจ้าหมึกก็หกโมงเย็น มีเพื่อนๆมารอกันแทบครบทุกคน โดยผมเดินทางมาพร้อมเจ้าสมพงษ์และก็เจ้าดำ พอรอกันครบก็หกโมงครึ่ง ต่างก็ทยอยกันเดินแบกกระเป๋าบ้างเป้บ้าง แล้วก็ย่ามกับกีตาร์ เดินมาถึงกลางซอย เพื่อที่จะไปขึ้นรถสองแถวออกไปต่อรถเมล์สายสิบสอง ก็พอดีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม ชี้ให้ดูลูกนกเอี้ยงหัวจุกตัวหนึ่ง กระโดดอยู่บนพื้น เพราะขนขึ้นยังไม่มาก มันคงตกลงมาจากรังบนต้นก้ามปูที่ขึ้นอยู่ริมถนนกลางซอย เจ้าแอล รีบเข้าไปจับมาดู มันดิ้นแล้วก็ร้องลั่น โดยมีเสียงพ่อกับแม่ของมันร้องดังสลับกันอยู่บนกิ่งไม้ข้างบน บางครั้งพ่อกับแม่ของมัน ก็ยังบินโฉบลงมา ราวกับจะเข้ามาช่วยลูกของมันจากมือเจ้าแอล เมื่อเจ้าสมพงษ์เห็นเข้า ก็ไปขอลูกนกเอี้ยงจากมือเจ้าแอล แล้วมันก็หันมาถามผมว่า เฮ้ยต้อย ช่วยกันดูซิว่ารังมันอยู่ตรงไหนวะ ผมจึงเริ่มเดินวนรอบต้นก้ามปูใหญ่ มองหาโพรงที่มันทำรังอยู่ เพื่อนของผมเริ่มบ่นว่ากลัวจะไปไม่ทันรถนำเที่ยวที่จอดรออยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เฮ้ยเอามันวางไว้ที่โคนต้นก้ามปูนั่นแหละ เดี๋ยวแม่มันก็มาหิ้วขึ้นไปเองแหละนี่มันจะทุ่มแล้วนะเว้ย เออข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละไปเหอะ เจ้าเปียกสนับสนุนอีกคนเพราะว่ากลัวที่จะไปเที่ยวไม่ทัน เจ้าสมพงษ์จึงหันมาขอร้องเพื่อนๆทุกคน เอาหน้าช่วยมันส่งเข้ารังก่อน วางไว้เดี๋ยวพอมืดทั้งมดทั้งงูหรือว่าแมวหมาก็จะมาคาบเอามันไปกินแน่ สงสารมันว่ะ นั่นพ่อกับแม่ของมันร้องห่วงลูกมันใหญ่แล้วนะ ตอนนั้น ผมก็เห็นว่าบนกิ่งใหญ่ตรงคาคบที่สองก็มีโพรงใหญ่ขนาดฝ่ามือ จึงบอกกับเจ้าสมพงษ์ ตัวผมวางเป้ที่สะพายไหล่ไว้กับพื้น แล้วก็รีบกระโดดเหนี่ยวกิ่งล่าง แล้วก็โหนขึ้นไปอยู่บนกิ่งไม้นั้น เฮ้ยมาไอ้พงษ์ส่งลูกนกมาให้ข้า เจ้าสมพงษ์ยื่นส่งลูกนกเอี้ยงหัวจุกให้ผมซึ่งปีนต่อขึ้นไปยังโพรงนั้น ท่ามกลางสายตาเพื่อนและก็พ่อแม่ของนกคู่นั้น ที่ส่งเสียงร้องไม่หยุด แม้ว่าบรรยากาศรอบๆบริเวณจะเริ่มสลัวลงแล้ว เพราะว่าใกล้ค่ำแล้ว แต่ผมก็ยังพอที่จะมองเห็นว่ารังของมันเป็นโพรงตื้นๆลึกแค่ฝ่ามือกว่าๆเท่านั้น แล้วก็มีลูกนกนอนขดตัวอยู่อีกหนึ่งตัว ซึ่งพอมันเห็นผมมันก็แหกปากร้องลั่น ผมรีบวางลูกนกอีกตัวลงไปข้างๆเจ้านกน้อยอีกตัวหนึ่ง แล้วผมก็รีบปีนกลับลงมาด้านล่าง พอถึงพื้น เสียงเจ้าสมพงษ์ก็ร้องบอกอย่างดีใจว่า เฮ้ยนั่นพ่อกับแม่ของมันกลับเข้าไปที่รังแล้ว อ้าวงั้นเราก็ไปกันได้แล้วโว้ยทุ่มกว่าแล้ว เสียงของเพื่อนทั้งหลายเร่งเร้าทำให้พวกเราต่างออกวิ่งบ้างเดินบ้าง แต่กว่าจะออกมาขึ้นรถเมล์ที่ท่ารถ ก็เป็นเวลาทุ่มสิบนาทีแล้ว ทุกคนลืมเรื่องลูกนกเสียสนิท ต่างบ่นแล้วก็กลัวว่าจะไปไม่ทันรถ แล้วก็เป็นไปตามนั้น พวกเรามาถึงจุดนัด ปรากฏว่ารถออกไปแล้ว ก็เลยต่างยืนหอบซี่โครงบานกันเป็นแถว โดยเจ้าสมพงษ์โดนเพื่อนๆบ่นซะยกใหญ่ เออน่าไหนๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันแล้ว ก็กลับไปห้วยขวางหาข้าวต้มกินแก้เซ็งกันเถอะช่างมันเถอะว่า ผมรีบพูดตัดบท เดี๋ยวจะบ่นกันยาวความ เพราะดูว่าเจ้าสมพงษ์มันน่าเจือนไปเลย มันถูกเพื่อนๆรุมบ่น ตกลงว่าวันนั้น คณะของพวกเราหกคน ก็ได้กลับมานั่งกินข้าวต้มกันจนอิ่ม แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน จนเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ผมตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้าแล้ว เพราะว่าเป็นวันหยุด และความจริงพวกเราก็จะต้องขึ้นไปอยู่บนเขาใหญ่แล้วด้วยซ้ำ ผมเดินลงจากบ้าน ด้วยตั้งใจว่าจะไปที่ร้านหนังสือเช่า ที่ผมเป็นสมาชิกอ่านประจำอยู่ แถวห้วยขวาง แต่พอเดินมาถึงแค่มุมแฟลตที่ยี่สิบ ก็พบกับเจ้าทวยแล้วก็เจ้าแอล ก็จ้ำเดินดิ่งมาที่ใต้ถุนแฟลตสิบเอ็ด เจ้าแอลโวยวายทัก ทักผมขึ้นมา มันได้พูดกับผมว่า เฮ้ยไอ้ต้อย ข้าน่ะกำลังจะไปหาเอ็งอยู่พอดีเลยนะ เอ้ามีเรื่องอะไรล่ะไอ้แอล ผมได้หยุดถามงงๆเจ้าถวยสอดตอบแทนขึ้นมาด้วยเสียงกระหืดกระหอบว่า เฮ้ยไอ้ต้อย ไอ้รถบัสที่นำเที่ยวที่เราจะไปไม่ทันเมื่อคืนนั้นน่ะ มันไปตกเหวที่เขาใหญ่ว่ะ เฮ้ยจริงหรือวะ ผมอุทานอย่างตกใจจริงๆ เจ้าแอลก็เลยพูดต่อคำที่ผมอุทานว่า ตายจริงๆว่ะ ตายสองเจ็บอีกระนาวเลย ผมอึ้ง นึกไม่ถึงว่าหากเย็นวันนั้นเราไม่เสียเวลาไปเอาลูกนกขึ้นไปไว้บนรัง และเราจะไปไม่ทันรถนำเที่ยวคันนั้น ใครในกลุ่มของพวกเรา ก็อาจจะเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตไปแล้ว หรืออย่างไรก็ยากที่จะเดา เสียงเจ้าแอลพูดเบาๆคล้ายบ่นกับตัวเองว่า เฮ้ย สงสัยงานเนี้ย เราคงต้องไปขอโทษไอ้สมพงษ์มันซะหน่อยแล้วละว่า เมื่อคืนนะว่ามันไว้เยอะ ส่วนตัวผมนั้น ก็ไม่แน่ใจ ว่าเป็นเพราะว่าเจ้าสมพงษ์หรือเปล่า ที่ช่วยให้พวกเรารอดจากการเจ็บตัวกันมาได้ แต่อย่างหนึ่งที่ผมเชื่อก็คือ มันจะต้องเป็นแรงบุญที่เราช่วยกันเอาลูกนก ขึ้นไปส่งบนรังของมันอย่างแน่นอน ผมเชื่อเช่นนั้น ผมเชื่อในบุญกุศล ที่ผมเจ้าสมพงษ์และเพื่อนๆทุกคนได้ทำในวันนั้น มันเป็นเหตุให้ผมและทุกคน รอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้ ค่ะจบแล้วนะคะ น้องๆล่ะคะเชื่อไหมคะ ค่ะน้องๆทราบไหมคะว่าบุญกุศลนะคะเมื่อใดก็ตามถึงเวลาคับขันนะคะ
เลิกแล้วค่ะหนูเลิก
บุญกุศลจะต้องตามมาช่วยเราอย่างแน่นอน
อ๋อบาปเหรอคะไม่คิด
บุญกุศลเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องสะสมแล้วก็ทำไว้ให้มากๆนะคะ
อยากไหว้วน
สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ
ก็เบิกบานใจ
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ไม่กลัว
จงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเถิด
คนมีจิตเมตตามอบจิตกรุณาสรรพสัตว์
ค่ะใครก็ตามนะคะที่มีจิตใจเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้ว
สรรพสัตว์
ความสุขและก็ความเจริญรวมถึงการรอดพ้นจากพยันตรายใดๆ
เลิกแล้วค่ะ
ก็จะต้องเกิดขึ้นกับบุคคลที่มีจิตใจดีงามอย่างแน่นอนนะคะน้องๆ
อ๋อบาปเหรอคะไม่คิดทำอีกแล้วค่ะ สรรพสัตว์เป็นเพื่อนร่วมโลกใครอยาก
ค่ะวันนี้นิทานกฎแห่งกรรมก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
สัตว์โลกน่าเอ็นดูนาเรา
ติดตามรับฟังนิทานกฎแห่งกรรมเรื่องต่อไปได้ในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะคัดสรรแล้วก็นำนิทานดีๆมาสู่การรับฟังของท่านผู้ฟังและก็สอดแทรกข้อคิดดีๆสำหรับน้องๆเยาวชนเช่นเคยนะคะ
ใครมาบอก
วันนี้ลาท่านผู้ฟังและน้องๆไปก่อนแล้วนะคะน้องๆอย่าลืมเป็นเด็กดีด้วยนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ